กั้ง กันย์นุดี ครูสอนเต้นสุดเซ็กซี่ โชว์หุ่นฟิตเปรียะ ในชุดว่ายน้ำอดีตนักกีฬาลีลาศทีมชาติไทยรับใช้ชาติมานานกว่า แปด ปี ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นครูสอนเต้น ในชุดว่ายน้ำ ที่เผยให้เห็นหุ่นสวยฟิตเปรียะ จนขโมยหัวใจหนุ่มๆแถมฮอตสุดๆออกรายการโทรทัศน์มากมายและภาพล่าสุดทำเอาหนุ่มๆต้องตกใจกับภาพแสบไปถึงต่อมเสียว จะเชื่อ หรือไม่ต้องลองดูก่อนได้แสบขนาดไหนถามใจเธอดู